สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Nissan Navara นะครับ NP 300 Cab ติดตั้งหลังคามือ 2 สภาพมือ 1 จากค่าย Carry Boy ครับ เป็นหลังคา Carry Boy รุ่นซีรีส์5นะครับ มีกระจกสามเหลี่ยมบานหน้านะครับ ตัวนี้ฮะ เรามาดูกันนะครับว่าซีรีส์5เป็นแบบไหน กระจกสามเหลี่ยมบานหน้า บานสไลด์ด้านข้างครับ พร้อมกับติดตั้ง rack หลังคานะครับ นี่เป็นมือ 2 ทั้งชุดนะครับ งานสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวจะให้ช่างเปิดให้ครับ อุปกรณ์ครบจบทุกฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกนี่ฮะตัวใหม่เลยนะฮะใหม่ๆกุญแจล็อกได้นะฮะ ไฟในเก๋งติด ให้ช่างเปิดให้ดูฮะ นี่ครับไฟในเก๋ง LED นะฮะติดด้วยนะครับพร้อมติดตั้งแบบใช้ฮุกล็อกแบบนี้ไม่เจาะรถนะครับ ผ้าหลังคาใหม่สวยงามนะครับ สีสันโอเคครับ เดี๋ยวเราปิดแล้ว ลองดูฮะว่าล็อกได้ไหมนะครับ นี่ครับปิดปุ๊บมีกุญแจล็อกได้นะครับนี่ฮะ แถมกุญแจไป2อันนะครับ อุปกรณ์ครบจบทุกฟังก์ชันการใช้งานครับสำหรับหลังคามือ 2 สภาพมือ 1 นะครับจากค่าย Carry Boy Series 5 ติดตั้งใน Nissan Navara NP 300 Cab ครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง YouTube นะครับหรือ Facebook Fanpage แต่งรถ น้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ หรือโทรได้ที่เบอร์ 0819537181 ครับ คลิปนี้น่าลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ